เฮลโลทุกท่านสบายดีพี่น้อง มื้อนี้แม่นมื้อสันวันดี วันสุขีอมุตโศกเนาะหลานสาวเพิ่นร่ำเรียนการ director สร้าง movie เพิ่นก็เลยสิสัมภาษณ์พ่อตู้กับแม่ตู้ มื้อเพิ่นกำลังใส่ไมโครโฟนให้พ่อ พ่อตู้เนาะ พวกเขาจะเฮ็ดลาบเป็ด อ่า สู่หลานกินเพราะว่า birthday ของเพิ่นมื้อแลงเนาะ แต่ว่ายามมื้อเช้านี่แปลว่า เตรียมตัวสัมภาษณ์ ว่าพ่อตู้แม่ตู้เป็นไปเป็นมาอย่างใด เกี่ยวกับการมาต่างประเทศมาอเมริกา ปีใด เดือนใดได้ลูกหลานจักคน และมีความภูมิใจแนวใดแน่นำชีวิตลูกหลาน เนาะเพิ่นก็จะเฮ็ดเป็นแบบ สัมภาษณ์หั้นนะพี่น้อง สัมภาษณ์ออกไป ว่าจะเป็นไปแนวใดเนาะ ว่าจะสร้างแบบ movie ออกมามันจะม่วนบ่หรือว่าแนวใดเนาะ ระหว่างพ่อตู้กับแม่ตู้เนาะ จังว่ายายสอนก็ได้เตรียมพร้อม everything ทุกสิ่งอย่างเนาะ แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดใส่ movie ใส่หนังเพิ่นถ่ายกล้องเพิ่นเบิดมื้อเอาซื่อๆมื้อนี้ เดี๋ยวนี้ก็แลงค่ำละก็จะแบบเฮ็ด birthday เพิ่นหลานสาว เพิ่นเป็น director สร้าง movie เนาะสร้างหนังเนาะ ก็เลยสิสัมภาษณ์ครอบครัวพ่อตู้แม่ตู้ซะก่อนเนาะ เดี๋ยวนี้เพิ่นก็ยี่สิบสองปีแล้ว พอดี birthday เพิ่นมื้อแลง แต่ว่าเพิ่นก็เลยอยากสนใจว่าเฮาเป็นไปมาแนวใด มาตกอเมริกาแนวใดชีวิตอยู่เมืองลาวเป็นแนวใด มาต่างประเทศมีความภูมิใจอย่างแน่ ลูกหลานแตกคอกแตกนออแนวออกมา เฮาภูมิใจแนวใด ความแตกต่างระหว่างอยู่เมืองลาว ระหว่างมาตกอเมริกาเป็นแนวใดสัมภาษณ์ไปเบิดสุอันสุแนวเนาะเกี่ยวกับการว่าเฮามาด้วยวิธีใดเหตุผลหยังจังมาว่าซานเพิ่นก็เลยใส่ไมโครโฟนให้พ่อเพิ่นเนาะ แต่ว่าส่วนข่อยเองแล้วก็แปลว่าเขาสัมภาษณ์ใส่ในจอโดยตรงเลย แต่ว่าเวทีเฮ็ดหลอกเฮ็ดลาบเฮ็ดหยังแปลว่าเขาก็เฮ็ดเป็นตอนเป็นตอนไปเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้เขาพวมเตรียมข่อยก็เลยถ่ายกล้องตอนหลานสาวใส่ไมโครโฟนให้พ่อหลานสาวกับแม่เพิ่นกับพวกเฮียนนำกันห้องสองคนพวกตากล้องแน่แล้วก็สาวกล้องแน่สองคนนั้นเฮ็ดลาบเฮ็ดหยังแล้วเรียบร้อยแล้วก็เพิ่นพาพวกเพิ่นกินข้าวกับลาบกับหยังเนาะแต่ว่าข่อยก็มาแนะนำว่ามื้อนี้แม่นหยังมาติโอ้งานเข้างานเข้าคันเป็นแนวนี้สู่เสาร์สู่ทิศหรือว่ามันออก turn out good นี่ก็แปลว่า ติดตามไปเลยว่าเป็นไปเป็นมาแนวใดเนาะว่าซานพี่น้องเอาถ้าเบิ่งการต่อไปเป็นแนวใดเนาะ หลานสาวค่อย
It's delicious.
เพิ่นกินละ
Thank you.
Yeah, very good.
You're welcome, honey. ลาบเป็ดข้าวเหนียว
And then for the gang,
กับแกง กับแกง มือเพิ่นมือ
just like
กล้องได้นี่นะ
get a little ball of rice.
มือกล้องได้นี่นะ
Oh, okay.
อายมือกล้อง เย้กินลาบเป็ดแล้วยังบ่แล้วเนาะคนลาวคนไทยเฮาก็ตำบักหุ่งสู่พวกเพิ่นกิน special อีกซะ อันนี้เป็นแบบพิเศษดอก เพราะว่าพอตู้เฮ็ดลาบเป็ดเรียบร้อยแล้วหิวข้าวแล้วอยากข้าวแล้วก็กินก่อนลูกก่อนหลานสิมาเนาะก่อนพวกเขาจะมาพาร์ตี้มื้อแลงพวกเขาก็ มือกล้องตากล้องก็เตรียมพร้อมทุกสิ่งอย่างว่าพอตู้เราเฮ็ดเรียบร้อยแล้วก็จัดให้เรากินก่อนหมู่เนาะเพราะว่าพอตู้เราหิวเราอยากเราต้องกินก่อนหมู่เด้เราต้องกินก่อนลูกก่อนหลานเบิดส่วนซุแนวแต่ข้อยเห็นท่าพร้อมลูกพร้อมหลานซีมไปพร้อมอยู่ แต่ว่าหากบัดลูกหลานมาจั่งสิกินพร้อมลูกพร้อมหลานว่าซั้นพวกที่ว่ามือกล้องมือหยังก็ถ่ายเอาตอนพ่อตู้กินหลังจากเฮ็ดลาบเป็ดเฮ็ดหยังแล้วเรียบร้อยเนาะแต่ว่าข้อยบ่ได้ถ่ายเพราะว่าข้อยก็อยู่ในวิดีโอนำกันหั้นกับเพิ่นว่าซั้นในวิดีโอนำกันกับเพิ่นแล้วบัดนี้ข้อยแล้วละข้อยมาถ่ายได้ตอนพ่อตู้เลากินผู้เดียวเนาะเฮ็ดวิดีโอได้ตอนอยู่ในกล้องตอนสัมภาษณ์ตอนเฮ็ดลาบเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังอยู่ในเรือนครัวสองเฒ่าก็บ่ได้ถ่ายเนาะเฮ็ดแล้วเรียบร้อยละก็จั่งจัดให้พ่อตู้กินไปก่อนเนาะลาบเป็ดกับข้าวเหนียว แต่ข้อยก็ตำบักหุ่งกินอยู่เนาะหลานสาวแล้วก็แม่เพิ่นแล้วก็หมู่เพิ่นตากล้องสองคนนั้นอันนี้ก็ต้มเป็ดแกงเป็ดใส่บักปี น้ำก็ขาวอวนพวนหอมแซ่บเด้อพี่น้องต้มเป็ดใส่บักหัวบักปีเด้อตำบักหุ่งมาประกอบใส่กับลาบเป็ดเอาเข้ากันบ่อันใดสิแซ่บเท่าตำบักหุ่งเนาะเฮาก็ต้มส้มแบบลาบเป็ดแหละแต่ว่าพวกต่างประเทศเขากินเขาก็กินแต่น้ำมันหั่นล่ะเนาะน้ำร่อมันข้อยก็บอกอยู่ว่าใส่หัวปีเด้อแต่ว่าลาบเป็ดนี่เพิ่นพากันมักหลายว่าซั่นมักแท้มักว่าเนาะแต่ว่ามื้อแลงพวกเราก็จะมีพิซซ่าจะมีเค้กดื่มทุกสิ่งอย่างแล้วเราบอกเราไหว้ว่าซั่นพี่น้อง